หาวิธีอยู่ โอ้โหระเบิดนะกู
เบิร์ด
ตายตายพี่ตายพี่ตาย
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้กูจะตาย
ตายสองตายสองตายสอง
เนี่ยไอ้เหี้ยพีมไอ้เหี้ยพีมมาตัวนี่เลยเว้ยธรรมดาเลยเว้ย
ตายพี่ตาย เฮ้ยคนนี้พู
โอ้อะไรอะไร
ชีวิต อันนี้ชมพูอันนี้ชมพูอยู่หน้าบังอยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่หน้าโรงพยาบาล
ไอ้ นัทมึงโหดไปไหนอ่ะ
ระวังอันนี้ชมพูนะ
อืม
คนนี้พูตายอีก
ตาย เร็วเร็วเร็ว เราคุมตายนะดิด้วยเราเราอิ่มแล้ว
บอกพวกมึงอยู่ครบมึงเออชมพูจีบอกมึงมาทำกู เดียวตาย
ร้านเล่นฉีดน้ำใช่ไหม
อินเทลตาย ตายเดียวตาย
ไหนวะของแรงของงานไม่เห็นนะตัวเลย
นี่ไง
ยิงแอสแท้ตาย
ตายตายคนนี้กูตาย
เฮ้ย ยิงไม่ดีใครอ่ะ
โป๊ะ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  ตายตายสอง ตายตายคนนี้ชมพูระบัดจีตาย เหมือนรู้เหรอเหมือนเหมือนรู้เหรอ อ้าวเล่นนานไอ้ควาย